No. <laughs> Oh no!
สวัสดีครับวันนี้เปเป้มีของเล่นใหม่นะครับเป็นน้ำหอมแบรนด์อินดี้ที่น่าสนใจและก็น่าจับตามองมากๆช่วงนี้ก็จะเป็นอะไรที่แบบเว่นเวอร์สักหน่อยหนึ่งนะไปเจออะไรใหม่ๆก็อยากจะหยิบจับนำเอามาพูดถึงตอนนี้ผมเห็นแบบว่าแบรนด์น้ำหอมคนไทยนะครับเกิดขึ้นแบบเป็นดอกเห็ดเลยแล้วก็เลยรู้สึกแบบเอออยากจะเข้าไปสัมผัสนะอยากจะรู้ครับว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคอนเซปต์ต่างๆของน้ำหอมแต่ละแบรนด์เนี่ยน่าสนใจมากๆครับกับแบรนด์น้องใหม่แบรนด์นี้เองก็น่าสนใจเช่นกันนะครับจริงๆผมไม่แน่ใจว่าคือคือแบรนด์น้องใหม่หรือเปล่าอาจจะมีมานานแล้วก็ได้ครับแบรนด์ที่ชื่อว่า HYPE นั่นเอง ถ้าผมนึกถึงความแบบว่า HYPE ของเขาเนี่ยผมมองว่ามันเป็นน้ำหอมที่เหมาะกับ community สัก community หนึ่งครับที่แบบมีความแบบว่าเป็นตัวของตัวเองนะและก็ชอบแบบว่าความแปลกแหวกแนวอะไรแบบเนี้ยและที่ผมถืออยู่ขณะนี้ครับมันเป็นน้ำหอมตัวทดลองครับของ HYPE เนี่ยมีทั้งหมดสี่กลิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นในรุ่นของ Gramazon นะครับตัวนี้เลยครับ สลากสีแบบออก Purple ครับออกชมพูชมพูอมม่วง แล้วก็เป็นในรุ่นของ I'm Vaccinated นะครับนี่เข้ากับสถานการณ์เลยนะครับ ได้รับวัคซีนแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ครับสีแดงอมส้มๆหน่อยครับ Hi Boss นะครับนี่เลย แล้วก็กลิ่นสุดท้ายนะครับจะเป็นกลิ่นที่ชื่อว่า To the Moon นะครับกลิ่นนี้นี่มีความแปลกแหวกแนวมากเดี๋ยวมาพูดถึงกันว่าเป็นยังไง สำหรับสี่กลิ่นนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยคือผมไปเลือกไวออลมาหมดสี่ชิ้นนี้ก่อนนะแล้วก็เอามาลองดมดูเล่นๆนะนะสุดท้ายเนี่ยคือผมก็ตัดสินใจว่าผมอยากได้ขวดใหญ่สักขวดหนึ่งนะผมก็เลยไปเลือกไอ้กลิ่นนี้มาครับนั่นคือ Hi Boss หากใครฟังมาถึงตรงนี้นะและสนใจครับว่าแบรนด์ HYPE เนี่ยมันมีความอินดี้ยังไงครับลองเข้าไปดูในเพจของเขาได้ใน Facebook ผม insert เอาไว้ตรงนี้ลองเข้าไปดูเลย ในความอินดี้นั้นมันคืออะไรครับกลิ่นเนี่ยอย่างที่ผมได้ลองดมมาทั้งสี่กลิ่นเนี่ยผมบอกเลยว่าบางกลิ่นมีความเข้าถึงยากมากๆโดยเฉพาะกลิ่นนี้นะครับ To the Moon เนี่ยครับตัวเลเบลสีเทาตัวเนี้ยผมเองนะครับไม่กล้าที่จะเลือกขวดเต็มมานะเพราะว่ากลิ่นเนี่ยมันจะมีความรู้สึกแบบหากใครเนี่ยครับเห็นคอนเซปต์ของน้ำหอมแบรนด์หนึ่งที่มันเกี่ยวกับน้ำหอมอวกาศนะครับผมจำชื่อรุ่นไม่ได้นะเออกลิ่นมันจะมีความเหมือนกับว่าเราไปอยู่ในห้วงของบรรยากาศเนี่ยครับแล้วไปเจอกับกลิ่นที่มันแบบว่าคล้ายๆกับกลิ่นเผาไหม้อะไรสักอย่างหนึ่งของเครื่องยนต์อะไรแบบเนี้ยแต่ไอตัว To the Moon อ่ะไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ความรู้สึกคือราวๆนั้นแหละ อืมแล้วมันก็จะออกแนวแบบคล้ายๆแบบว่า อารมณ์ของแบบว่าพวกผักหรือว่า พวกผักสีเขียวที่มีความกลิ่นแบบฉุนๆสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซ่อนความเผ็ดเอาไว้เนื้อกลิ่นด้วยอารมณ์แบบนั้นเลยครับ อันนี้ก็เป็นกลิ่นที่สองนะครับที่ผมมองว่ามันก็แปลกเหมือนกันคือ I'm vaccinated ก็คือแบบได้รับวัคซีนแล้วนะ กลิ่นนี้จะมีความคุ้นเคยครับ ใครที่ชื่นชอบกลิ่นของดอกไอริสเนี่ยน่าจะตกหลุมรักกลิ่นนี้ไม่ยาก เป็นกลิ่นที่หอมสะอาดสะอาดเหมือนกลิ่นห้องแลบแต่มีกลิ่นของดอกไอริสแป้งๆออกมาเจือๆออกมาแบบนี้หอมมากๆครับ แล้วก็มาถึงกลิ่นที่สามกลิ่นนี้คือ Gramoxone ครับ กลิ่นของเขานี่คือล้อกับสีของฉลากเขาเลยครับสี purple แบบนี้สีชมพูอมม่วงเนี่ยกลิ่นก็แน่นอนแหละออกแนวแบบ floral ครับเป็นกลิ่นดอกไม้หอมๆอืมช่วงต้นเนี่ยกลิ่นจะมีความแปลกสักหน่อยความเป็นกลิ่น floral เนี่ยด้วยความเป็นแบรนด์อินดี้แบบ HYPE นะครับเขาจะมีอะไรสักหน่อยในกิมมิคของกลิ่นแต่พอช่วงท้ายๆนี่คือหอมมากครับช่วงแรกๆเนี่ยอาจจะเข้าไม่ถึงสักเท่าไหร่นะแต่พอปล่อยไปสักระยะหนึ่งเนี่ยกลิ่นท้ายนี่คือแบบรู้สึกแบบดีๆนะครับมาทีนี้มาพูดถึงกลิ่นสุดท้ายนะครับที่ผมเลือกเป็นขวดเต็มนั้นนั่นก็คือ Hi Boss ตัวนี้และนี่ก็คือแพ็กเกจของเขานะครับที่กล่องจะมีความแบบอินดี้แค่ไหนดูเองละกันครับเป็นกล่องกระดาษนะครับที่มีการเขียนชื่อแบบคล้ายๆแบบเป็น crossword นะครับคำว่า HYPE นะครับนี่เลย Flip me up อ่าแล้วเราก็จะเจอกับขวดน้ำหอมที่อยู่ภายในมีกระดาษกันกระแทกแบบนี้ห่อหุ้มอยู่นะครับอ่าสำหรับ HYPE Hi Boss ตัวนี้เนี่ยนะครับมาในขนาด สามสิบมิลลิลิตร นะครับน่ารักน่ารักครับขวดแบบนี้เลยให้ดูชัดๆดีไซน์อะไรต่างๆคือไม่ต้องมีอะไรมากครับเรียบๆนะดูแบบเป็นคนสมัยใหม่นะออกแนวแบบอินดี้อินดี้อะไรแบบนั้นฝาของเขานี่ค่อนข้างแน่นนะครับผมดึงหลายรอบแล้วก็ยังรู้สึกว่ามันยังคงฟิตอยู่นะเออแล้วก็มันจะล่อเอา <laughs> ไอตัวแบบแคปของสเปรย์ด้านในจะหลุดออกมาด้วยแล้วครับ <laughs> นะก็ไม่เป็นไรครับเอากันไปตามว่ากันไปตามนั้นอันนี้ก็คือหัวฉีดสเปรย์ของเขาที่อยู่ด้านในนะครับกลิ่นของ Hi Boss นี่คือผมรู้สึกว่าค่อนข้างชัดนะครับกลิ่นจะออกแนวแบบสดชื่นแต่โคตรเข้มครับกลิ่นมีความชัดอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่และมันทำให้ผมนึกถึงภาพผู้ชายสักคนหนึ่งที่แบบคือดูทะมัดทะแมงแต่ขรึมกลิ่น Hi Boss นะครับคอนเซ็ปต์ของเขาเนี่ยผมรู้สึกว่ากลิ่นมันจะเป็นอะไรที่แบบเป็นความสดชื่นที่มีความหอมแบบมีติดมาดเท่มีลุคที่แบบว่าดูแบบ มีผิวกายที่สะอาด แต่ว่าค่อนข้างชัดเจนนะครับ ด้วยความขรึม ด้วยความแบบว่าโหแบบมาดแบบว่าแน่นๆอะไรแบบนี้ครับ อารมณ์ของกลิ่นของ Hi Boss เนี่ยมันดูแบบมีพลังครับ มัน empowering people มากๆ มันเป็นกลิ่นที่ทำให้คนรอบข้างนะครับ รู้สึกแบบเหมือนตื่นไปด้วยครับ ได้กลิ่นนี้คือเรารู้สึกแบบมันแบบมันกระแทกจมูกแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันกึ๊บอะมันกึกอะมันมาอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาเป็นว่าหากใครนะครับที่รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนแบบอารมณ์แบบติดๆนะครับเป็นคนแบบแนวแบบอินดี้เนี่ยน้ำหอมแบรนด์นี้ของ HYPE เนี่ยน่าจะตอบโจทย์คุณได้นะ ยังไงก็ลองเข้าไปดูนะครับในเว็บเพจของเขาได้ใน Facebook พิมพ์คำว่า HYPE Perfume นะคุณก็จะเจอกับน้ำหอมของเขาทั้ง สี่ กลิ่นนี้ ไม่แน่ใจว่าเร็วๆนี้อาจจะมีกลิ่นใหม่หรือเปล่าก็ลองเข้าไปดูกันได้ในเพจของเขานะครับ โอเคแล้วครับวันนี้ผมก็ขอฝากนะครับสำหรับน้ำหอมตัวนี้นะครับแบรนด์ดีๆฝีมือคนไทยอีกหนึ่งแบรนด์นะครับมันจะอินดี้แค่ไหนนะครับก็ไปลองนะครับพิสูจน์ด้วยตัวของคุณเองฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับเปเป้ด้วย และสำหรับใครนะครับที่เพิ่งผ่านเข้ามาพบเจอกันนะครับฝากกดติดตามผลงานกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อจะไม่พลาดการรับชมรีวิวน้ำหอมตัวต่อๆไปวันนี้ผมไปแล้วครับบ๊ายบาย
Ever since the day that you went away, you went away. You've been sending flowers, flowers to me, flowers today, flowers today. Instead of sending flowers, come back to me and hold me in your arms again.